เอ้ยเอ้ยติงแล้วติงแล้วไปเอ้ย ไปไป ไป ติงแล้วไปอีกอีกอีก
หลังคาหักแล้ว
หลังคาแตกคุณ
หลังคาหักแล้ว
คุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มื้อนี้ ไปกู้ภัยอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ
<laughs>
รถหมู่กันค่าครับ ไม่ยาก อิหล่าบ้านนาชาแนลคือเก่าครับ
จ้าช่วงนี้เนาะค่ะช่วงนี้เป็น ช่วงของการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจ้ะพี่น้องดำนาเนาะค่ะ รถไถเขาเจ้ามันคาขี้ตมค่ะติดตมเนาะค่ะ
ติดลม เดี๋ยวอีผ้าไปเบิ่งครับมันค่าแบบไหน
จ้า บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเอิ้นรถไถไปลากค่ะเดี๋ยวนี้ รถเพิ่นจะคาอยู่จั่งใดเป็นจั่งใดก็ ติดตามกันไปเนาะจ้ะไปลุ้นค่ะพี่น้องว่าเราจะสามารถดึงลากเขาเจ้าขึ้นได้บ่เนาะค่ะ เดี๋ยวตามกันไปเลยเนาะจ้ะ
ครับมาฮอดแล้วครับ รถติดอยู่พูนพี่น้องเดี๋ยวเห็นแต่หลังคา
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะค่ะ
ก่อนสิลากจูงพี่น้องเขาต้องถอดอันนี้ออกก่อนครับ
อ๋อ
ใบมีด หน้า เพราะว่ารถใหญ่ต้องถอดครับ กันไว้เพื่อติดลม
มันจั่งบ่หนักเนาะจั่งบ่หนักรถ
แต่ว่าถอดนี่ลมแน่นอน
ค่ะนี่ ตอนนี้เนาะค่ะ เฮาเอารถรุ่นM60 เนาะค่ะพี่น้อง M60 ค่ะ มาดึงรถน้อยค่ะรถน้อยก็รถรุ่น
ถอดก็บ่แม่นว่าให้ถอดไก่น้องสาแบบนี้เด้อครับ
40 แรงค่ะ ใบมีดออกค่ะเพราะว่าบ่เฮ็ดให้รถหนักเกินไปเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เนาะค่ะเพิ่นก็ <laughs> นี่ค่ะ แล้วรถลอยน้ำค่ะพี่น้องคุณ ตามไปเบิ่งเลยจ้ะ ตามไปเบิ่งเลยว่ารถเฮาจะสามารถดึงรถน้อยขึ้นได้บ่เนาะค่ะ รถน้อยก็รุ่น40แรงแหละค่ะพี่น้อง อันนี้เอา60ค่ะมาลาก พู้นค่ะ เห็นแต่หลังคา เห็นแต่หลังคาอยู่ ส่วนหน้าทั้งฝุ่นเนาะค่ะ
วันเนื้อเป็นไฟกู้ภัยเดี๋ยวผมบ้านสนามมาวัน
นี่ค่ะ เห็นแต่หลังคาค่ะพุ่น เดี๋ยวตามไปเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาฮอดอัน รถแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ กำลังอันผูกสลิงอยู่เนาะค่ะ มาเบิ่งพี่น้อง
เอาบ่จับนี่กันนะ
อันนี้ก็ถือว่าจมลงเลิกเติบอยู่เนาะค่ะนี่ เพิ่นก็บืนแล้วค่ะ บืนโดนเติบแล้วเนาะค่ะ มันก็ขึ้นบ่ได้ค่ะ ก็เลยต้องได้มาลากกัน นี่ก็จะเห็นรถไถคาหลายอยู่ค่ะช่วงนี้
มีสระ มีเป็นเยอะครับเรามัน ก่อน
ถ้าลุ้นกันค่ะพี่น้องว่ามันจะสามารถดึงบาดเดียวขึ้นบ่เนาะค่ะ หรือว่าจะใช้เทคนิคใดในการดึงขึ้นเนาะค่ะ
หัน
จะดึงขึ้นยากบ่ก็รอลุ้นรอชมเด้อค่ะ
อยู่ดอกมันก็สิดีของมัน
ค่ะ จำฮอดไอ้พี่เลย
เดี๋ยวตึงก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยตึงก่อน
เพียงปันเกียบมิดหัว
สลิงก็บ่ได้อันเฮ็ดบ่วงครับ ถอดไหม จะจับอันนี้ให้แน่นตัวนี้ ดึงออกไปเออ
ตอนนี้ค่ะเพิ่นก็ใช้เทคนิคในการลากอยู่เนาะค่ะ ถ้าลุ้นกันค่ะพี่น้องว่ามันจะสามารถดึงขึ้นได้ง่ายบ่เนาะค่ะ
แขนโกดครับ
ในกรณีจมแบบนี้เนาะค่ะ จะดึงได้ง่ายบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ อันนี้ L40 ค่ะ L40 ลมค่ะ บัดนี้ก็เราก็ใช้ M60 มาลากค่ะ จะสามารถดึงขึ้นลากขึ้นได้ง่ายบ่เนาะค่ะรอลุ้นรอชมกันจ้า
ไว้เลยวะ
มาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกัน สามารถลากขึ้นได้บ่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ติงบ่เนาะค่ะ จะขยับบ่ เอ้า จะไปบ่ จะไปบ่ หนึ่งสองสาม อึ๊บ อึ๊บ โอ้
เป็นหุ่นที่เนี่ย
ไม่ใช่ลูก อึ๊บ อึ๊บ
มีร่างผูก
เอา หยุดก่อน หยุดก่อน ถอดแนวปั่นก่อนมา
เดี๋ยวของไป
ถอดแนวปั่นก่อนมา
ไปนิ่งไปก่อน
ถอดแนวปั่นก่อนมา ถอดแนวปั่น
เดี๋ยวของไปนิ่งไปก่อน
มาเบิ่งเทคนิคใหม่ค่ะ เปลี่ยนเทคนิคใหม่ ว่าหันเนาะค่ะ บ่ติงเลยพี่น้อง บ่ติงเลยค่ะ ว่าหัน เดี๋ยวเพิ่นเปลี่ยน ในการก่อสลิงใหม่เนาะค่ะ
ว่านั่นนะ เอาหลอดใต้ขึ้นมานะ เออ นั่นแหละ
โอ้ย จมลงเลยเนาะค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันไหมบันค่ะ มาลุ้นกันไหม หนึ่งสองสาม ไป ไป ขึ้น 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 เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป
เฮ้ยเกียร์ตะโลเด้อเกียร์เตา
ครั้งที่สองค่ะบ่ผ่านครั้งที่สองก็บ่ผ่านค่ะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องมาน้อ
ก็ดีลบมุม
ขอกำลังใจเนาะค่ะจากทุกๆท่านเด้อค่ะส่งกำลังใจมาให้ผู้เพิ่นคานแหน่เด้อค่ะพี่น้อง
ล้มดูข้างว่ะแรงนี่
จั่งใดก็ขอคอมเมนต์ผู้ละคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมีเทคนิคในการลากรถ ดีกว่านี้เนาะค่ะผู้ใดเพิ่นมีเทคนิคดีๆก็แนะนำกันเข้ามาได้เด้อจ้า มาเบิ่งค่ะมาเบิ่งอีกมาลุ้นอีกค่ะ 1 2 3เอ้า เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยติงอยู่ติงอยู่ ไป ไป
เราสงสารมันดอกยางบ่มี รถคันนั้นบ่มีจัก
1 2 3ไปไหม1 2 3ไปไหม
รถบ่มีดอกยาง
เป็นจั่งใดน้อพี่น้องเนาะก็จะเกิดง่ายบ่เนาะค่ะ จะทำจั่งใดล่ะบัดนี้
ไม่ห้อง
โอ้ เอาใหม่ละพี่น้องเอาใหม่ละค่ะไป ไป 1 2 3อึบ อึบ อึบ อึบอึบ อึบ โอ้ยอึบไปไปไป ไป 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 เอ้ยไป โอ้ยไป ไป ครั้งที่สามกับบ่ผ่านค่ะ โอ้ยจั่งใดน้อบัดนี้น้อ สำหรับ ผู้ใดมีเทคนิคเด้อค่ะในการลากรถดึงรถแบบง่ายเนาะค่ะผู้ใดมีเทคนิคดีๆเด้อพี่น้อง ส่งคอมเมนต์เข้ามาให้แหน่เด้อค่ะ โอ้ เป็นจั่งใดน้อเป็นจั่งใดน้อ
วิ่นหลอกเอาใส่บัง
มันต้องถอดนี้บ่มันต้องถอดลอตเตอรี่อยู่บ่ ก็ว่าถอดลอตเตอรี่ เอ้ย เอ้ยเอ้ยติงแล้วติงแล้วไปเอ้ย ไปไป ไป ติงแล้วไปอีกอีกอีก
หลังคาหักแล้ว
หลังคาแตกคุณ
หลังคาหักแล้ว
คุณ <laughs>
โอ้ยราคารถก็ได้
<laughs> ราคาเปาะแตกเลยพี่น้องคุณ โอ้ ไปไป เอาไหมค่ะ อีกยกหนึ่งค่ะ ไปไป ไปกันแล้วกันแล้วกันแล้ว เย้ ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ยว่ามันจะบ่ขึ้นเนาะค่ะ มันอยู่ในเทคนิคค่ะพี่น้อง มันอยู่ในเทคนิคในการดึงสลิงค่ะ โอ้ยเบิ่งห้อยค่ะพุ่นนะ <laughs> เบิ่งห้อยมันค่ะพุ่นนะ ว่ามันบวกสร้าง
ตามเรียนชุดลงไป
พุ่นโอ้ย มันดูดขี้ดินมันดูด
เหนียวที่ไหน ก็ยังด้วยเหรอ
โอ้ย <laughs> ขี้ดินมันดูด
โอ้มันโดดไปไง
พุ่นบักเลิกนะ <laughs> ตรงนี้แหละค่ะ บักเลิกนะ
<laughs> มันดูดว่ามแล้วดินใต้ เฮ็ดภารกิจแล้วครับ
คุณค่ะ
ปลอดภัยดี
<laughs>
แต่ว่าราคารถเจ้าของแตก
ราคาแตก <laughs>
แตกแต่เก่าครับมันแตกมาแต่เก่า
จ้า สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ผู้ใดมีคอมเมนต์ดีๆในการลากรถเนาะค่ะ พี่น้องก็ ส่งเข้ามาบอกกันได้เนาะค่ะ เพราะว่าบอกต่อ
ขึ้นยากครับเพราะว่ารถบ่มีหางบ่มีใบมีด
หมู่ ผู้เพิ่นมีรถไถเนาะค่ะ
มันเบา
ค่ะ
มันบ่ถอดก็ยานติดลม
ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ส่งกำลังแรงอกแรงใจมาให้กันเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆท่านเด้อค่ะที่ ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาจ้า
ดำเอาเบิดบ่นี่
จ้าสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ